สวัสดีค่ะ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะคะ
แล่นก้นแล่นน้ำก้นไอติมก็คือสิฮอดงานเลย
<laughs> มาหอดแล้วพี่น้องวัดชัยมงคล อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะมื้อนี้ การเดินทาง 60 กว่ากิโลค่ะพี่น้อง
เป็นแยกตัววาย
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
มันเป็นแยกตัววาย
เขาไปอีกเลี้ยวขวาเขาไปอีกประมาณกิโลนึงค่ะพี่น้อง ป้ารัฐกับแม่ลำไยน่าจะถึงก่อนแล้วเพราะว่าเขาจอดเซเว่นให้ลูกๆซื้อของค่ะพี่น้อง
ยังมานะ
บ่นี่เนาะ เออกระทั่งใหญ่แต่แล้ววัดบุญพลา
พระบ้านพระปู
ของเฮา วัดชัยมงคล
นี่แล่นน้ำก้นแล้วได้ติมนี่ฮอดแท้
แมน ไป
ไปขายหมอลำ ที่ไปขายอย่างหมอลำ
งานวัดชัยมงคลตรงไปประมาณ1 กิโล ต้นหนานี่มั้งแม่นบอกพ่อใหญ่
วัดมันอยู่ทางซ้าย
แม่นละเออซ้ายบอกหรือขวา
วัดอยู่ซ้าย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามทางหลวงชนบทสระแก้ว 5043 ขับต่อ
มีคนนำทางล่ะพี่น้องเอ้ย
รถไอติม
ไปบนทางหลวงชนบทสระแก้ว 5043 อีก 1 กิโลเมตร
สิริไม่ต้อง รถไอติมนำเอง
สิริ สิริไม่ต้องพูดเลยสิริ
สิริเซาเซา อะไรพ่อใหญ่ไก่หอดหรือว่าพ่อใหญ่
เฮ้ย
พี่จังสิเลี้ยวไปอีกอยู่ในป้าย
ไอติมนี่ละพาไปอยู่
เห็นป้ายเขาแล้วพี่น้องวันที่25นี่พี่น้อง
ไปหมอลำเฮา
ป้ายหมอลำเข้ามาแล้ว
ไปอีหลาอุ้งหญิง กับพ่อใหญ่โจ
น่าจะเลี้ยวเข้าไปในวัดเลยบ่หรือจั่งใด สถานการณ์
เห็นแต่ป้ายว่าถ้ามีธง
นี่ตรงรถเขาเลี้ยวเข้ามาออกมาเนี่ยมั้งพ่อใหญ่
350 เมตรเลี้ยวซ้าย
เป็นวงกลมนี่
อีก 300 เมตร วิ่งตรงต่อไป
เป็นวงกลมบ่พ่อใหญ่นี่
บ่จัก
นี่เด้เป็นวงกลม เลี้ยวซ้ายนี่บ่
โอ้ไอติมบ่ไปนำเฮา
นี่เด้งาน ห้างขายของก็เห็นล่ะ
วิ่งตรงต่อไป
ตรงต่อไปไส เขาว่าให้เลี้ยวซ้ายมันเด้
วัดภูเงิน ตรงไปบ่หรือจังได
จักเด้หรือมันบ่แม่นล่ะบ่มันงานอยู่ไสเนี่ย คือบ่มีห้างค้าอยู่นี่ จะปักหมุดหยังนี่ ว่าไง
เจ้าจะเป็นคนจับ
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
กลับวัดเด้มันงานอยู่ไสถามเขาไหมไง
เดี๋ยวสักครู่
บ่แม่น
นะพี่น้อง ตรงไปเลยเพิ่นบอก งานอยู่ในวัดว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วจะว่างาน แสดงอยู่ในวัดวัดชัยมงคลค่ะพี่น้อง อู้บ้านที่เจริญค่ะพี่น้อง สิได้ถามไปอีกบ่เนาะ
รถบ่มีเป็นคืองานเนาะ เป็นจงลงเจงเลง
นี่ชะลอชะลอโรงเรียนบ้านพระเพลิง
โรงเรียนกับพระเพิ่ม
นี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เขานี่บ่
บ่แม่นเดี่ยวบ่พ่อใหญ่
เลี้ยวนะแต่ว่ามันรถเก๋งคันนี้ที่ละขวางอยู่
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวพี่บ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องพี่น้องตอนนี้เลี้ยวเข้ามาในบ้านแล้ว น่าจะบ่ได้อยู่ในสนามค่ะพี่น้อง
บ่ได้การใส่ท้ายคลิป อยู่
น่าจะได้อยู่
เหมือนกับรถที่ไม่ได้จอดในวัด
หลังวัด รถบัสน่าจะไม่ได้จอดในวัดค่ะพี่น้อง
จอดของศาลาเมรุบ่จัก เอาหลังวัด
เลยเขามาทางหลังวัดค่ะพี่น้อง อ่ะ อยากง่าย
นี่เด้ อาจารย์นักดนตรีไปไสล่ะ
เอา จานดนตรียังมา
เดี๋ยวก่อน
เลี้ยวเข้าไปเลยวิดไหมพ่อใหญ่ วิดป่ะพ่อใหญ่
ครับพี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบันทาต่อเลยครับผมตอนนี้ได้ที่จอดแล้วครับผม ได้ที่จอดแล้วสำหรับทีมรถบัสครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์นักดนตรีออกก่อนยังบ่เห็นอยู่ครับบ่รู้ว่าไปไส ตอนนี้รถถึงแล้วทั้งหมด3คันครับรถป๋าโก้รถแม่ลำไย ครับ รถ ซุปเปอร์พระเอกเข้าป๋าลัดครับ ถึงแล้วครับ จอดอยู่นี่ละมองสันติสุขนี่แหละครับผม <laughs> ลูกๆกำลังหาหมอง รับหมองนอนกัน
ว่าสิเปิด GPS ถือก่อนก็ได้
พาพี่น้องไปเบิ่ง สนาม ว่าเฮาสิ ได้เล่นกลางไสเนาะพิธีเนาะครับผมเดี๋ยวพาไปย่างสนามเบิ่งสนามครับพี่น้องครับ หม้องนี้ก็นอนได้แหละครับพักได้แหละครับสำหรับทีมลูกๆแดนเซอร์เนาะพักผ่อนก่อน แลงๆก็จั่งว่ากันใหม่ครับ พี่น้องครับ บ่รู้ว่าเวทีจะได้ตั้งไสเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ครับ แต่สังกะสีล้อมอยู่ด้านหน้า จุดที่ ผมยืนนี่บ่หลังเวทีหลังโบสถ์นี่บ่ หน้าโบสถ์บ่ บริเวณงานพี่น้องเอา ตั้งลานก็จะเป็นร้านค้าแหละครับ ครับ มีเจดีย์ด้วย มีเจดีย์นำ ครับ เอาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ที่เขาฉกรรจ์ครับอำเภอเขาฉกรรจ์ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วครับจวดจาดฟาดบึม เจอกัน เย็นนี้ครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอได้รับความขอบคุณที่ชมคลิปป๋าโก้ครับผมสวัสดีครับ